สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำ random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะทุกคนนะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ มาดูพลังงานลึกลับในตัวคุณเนาะว่าคุณมีพลังงานเหล่านี้ไหม แล้วพลังงานลึกลับในตัวคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาขอดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นใดนะ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกำลังใจกดกระดิ่ง กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยในการทำคลิปในทุกๆ ครั้งด้วยนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะ พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานใดตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะนะ โอ้โห ขึ้นมาใบแรกก็เป็น Queen ดาบเลยเนาะ Queen of Swords ขึ้นมาเป็นใบแรกนะทุกคนนะ ต้องบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ย เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะนะคะ แต่ทำจริงนะคะ เป็นคนพูดน้อย ต่อยหนัก เป็นคนพูดน้อย แต่มีเน้นแต่เนื้อน้ำไม่มีน้ำเลยอ่ะ เน้นเอาแต่เนื้อนะคะ คุณเป็นคนที่พูดน้อยแต่ทำเยอะ คุณเป็นคนที่พูดน้อยแต่เหตุผลเยอะ แล้วก็มีเหตุมีผล คุณเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่คุณจะลงมือด้วยการกระทำนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนจริง พลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่ กระตือรือร้นขวนขวาย เป็นคนที่ไม่ยอมใคร เป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี เป็นคนที่แข็ง แต่แข็งในการปกป้องผู้คนน่ะ ไม่ใช่สายแข็งแบบเอาความเก่ง ความแกร่ง ความกล้าของตัวเอง ไปดูถูกคนที่อ่อนแอกว่า คุณจะไม่ใช้ในข้อนี้ คุณจะนำความแข็ง ความกล้า ความที่ คุณมีความเก่ง มีความสามารถเฉพาะตัวของคุณ คุณจะนำไปปกป้องผู้คนที่มีความอ่อนแอกว่าคุณนะคะ คุณเป็นสายปกป้องได้ดีเลยอะ่ะ คุณเป็นคนที่ พูดน้อยแต่ลงมือด้วยการกระทำมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่ดูเงียบขรึม เป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็รักความยุติธรรมนะคะ แต่คุณก็มีพลังงานที่ดุนะคะ อยู่ในตัวคุณ ถ้าคุณไม่ดุอย่างเดียวนะ คุณจะเป็นคนที่น่าดุด้วยอะ่ะ บางพลังงานนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่น่าดุแต่ใจดี ปากร้ายแต่ใจดี อะไรประมาณนี้ บางคนน่ะเขามองคุณว่าคุณเป็นคนลึกลับ บางคนที่เข้ามาเจอคุณน่ะอาจจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเข้าถึงยาก เป็นคนที่น่ากลัว เป็นคนที่ หยิ่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่พูดขวานผ่าซากถ้าได้พูด แต่ถ้าคุณพูดแล้ว คุณเนี่ยเป็นคนพูดน้อย แต่เวลาที่คุณได้พูดแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่พูดออกมาแล้วเจ็บนะคะ เวลาที่ใครทำอะไรให้คุณแบบเสียใจหรือทำอะไรให้คุณต้องมีโมโหอะไรประมาณนี้ เวลาคุณได้พูดแล้วอะ คนที่ได้รับพลังงานจากคุณอะเขาจะอึ้งเลยนะ พอเขาอึ้งแล้วเขาก็จะไม่กล้าต่อกรกับคุณ เพราะคุณเป็นคนที่พูดน้อย แต่ถ้าได้พูดแล้วเจ็บอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่เข้าถึงยาก เป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเข้าไปคุยกับคุณน่ะนะคะเนาะเขากลัว เขาเกรงกลัว เขาหวั่นๆ เวลาที่เขาจะคุยกับคุณ หรือเขามีอะไรที่จะไปปรึกษาคุณ หรือขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ เขาจะรู้สึกหวั่นๆ เขารู้สึกว่าไม่ค่อยกล้านะคะ ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปพบไปพูดไปคุยกับคุณอะไรประมาณนี้เขากลัวในพลังงานลึกลับของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่คุณเป็นคนที่จริงใจ คุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพลังงานที่เขามองผ่านไปผ่านมาแบบมองแบบผิวเผินอะมองคุณแบบผิวเผิน อะไรประมาณนี้เขากลัวพลังงานของคุณอะเขาดูคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่เข้าถึงยาก เป็นคนที่มีพลังงานที่ น่ากลัวอะไรประมาณนี้ เป็นคนลึกลับ เป็นคนไม่ค่อยคุยนะคะ แต่ถ้าได้ช่วยแล้วคุณช่วยเต็มที่นะ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เพราะคุณเป็นคนที่หวานไม่ค่อยเป็นเนี่ยพูดหวานแบบ ถ้าจะหวานคุณก็จะมีโมเมนต์ของคุณเหมือนกันแหละ แต่ไม่ใช่ว่าจะแข็งโดยทั่วไปอ่ะ ถ้าโดยทั่วไปแล้วถ้าได้ไพ่ดาบขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแข็งโป๊ก แข็งไม่มีความอ่อนหวานอะไรประมาณนี้ แต่คุณก็ซ่อนด้วยความอ่อนหวานนะคะ บางพลังงานของคุณลึกๆแล้วเนาะ บางโมเมนต์ของคุณ คุณก็มีความหวาน ความเป็น คนที่น่ารัก แต่ก่อนที่จะน่ารักหรือมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ นะคะ สมมุติว่ามีเพื่อนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณก็จะติดบ่นนิดหน่อย บ่นเพราะความห่วงใยนะคะ แต่คุณก็ช่วยอยู่ดี อะไรประมาณเนี้ย นะ เห็นไหมเนี่ย คุณเป็นคนที่รักพื้นที่ของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ห่วงในพื้นที่ของคุณ แต่ถ้าคุณได้ช่วยคุณก็ช่วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ช่วย แต่คุณเป็นคนที่รักตัวเองเป็น คุณเป็นคนที่จะ ลักษณะแปลว่าห่วงพื้นที่ เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครก้าวล้ำเส้นของคุณ คุณเป็นคนที่ห่วงพื้นที่ห่วงโลกส่วนตัวของคุณ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าช่วยก็ช่วย อะไรประมาณนี้ แต่อย่าล้ำเส้นเกินไป คุณมัน มีขอบเขตของคุณน่ะ พูดง่ายๆ คุณมีขอบเขตของคุณ นะ คุณห่วงพื้นที่ของคุณนะคะ จะบอกว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูง มันก็ใช่อ่ะนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ระแวดระวัง เป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาบเนี่ยมักจะเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มองคนออก คุณเลยมักที่จะ มีพื้นที่เป็นของตัวเอง มักจะไม่คลุกคลีกับใครง่ายๆนะคะเนาะมักจะไม่คลุกคลีกับใครง่ายๆนะคะ ถ้าไม่สนิทกันจริงๆนะคะเดี๋ยวเราดูอีกนะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมพี่นุ้ยบอกแล้วว่า ถึงคุณจะแข็งจะแกร่งไปได้ขนาดไหน แต่คุณก็มีความอ่อนหวานอ่อนไหว มีคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเสน่ห์ในตัวของคุณอ่ะที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณก็เป็นเสน่ห์ประจำตัวของคุณเสน่ห์ในตัวของคุณก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวคุณอ่ะคุณอาจจะมีโมเมนต์ที่มันน่ารักประจำตัวคุณเวลาที่คุณได้อยู่กับคนสนิทคนใกล้ชิด คนที่คุณไว้ใจอ่ะเขาจะได้รับรู้พลังงานตรงนั้นของคุณว่าคุณไม่ได้แข็งอย่างเดียวนะ คุณไม่ได้ บู๊อย่างเดียวนะ คุณไม่ได้ลุยอย่างเดียวนะ ในบางอารมณ์ของคุณนะคะ ในโมเมนต์บางโมเมนต์ของคุณ คุณก็เป็นคนที่น่ารักนะ สดใสอารมณ์ดี เป็นคนขี้เล่นด้วยนะ แต่ออกแนวแบบห้าวๆอะไรประมาณนี้เป็นสายห้าวสายลุย ไม่ใช่อ่อนหวานแบบโอ้ย เป็นแบบสาวหวานสาวอ่อนหวานอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ character ของคุณ มันไม่ใช่ตัวตนของคุณตรงนั้น คุณออกแนวแบบว่าสาวห้าวหรือหนุ่มห้าวหรือแบบ เป็นคนตลกอะไรประมาณนี้นะคะเนาะเนี่ยคือความอ่อนหวานอ่อนไหวของคุณแบบไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้แต่คุณมีเสน่ห์ประจำตัวคุณแหละนะคะเนาะเป็นเสน่ห์ประจำตัวของคุณเลย มักมีคนแบบใกล้ชิดหรือคนที่เขาได้พูดคุยกับคุณเข้ามา ขอคำปรึกษาเข้ามาคุยมาพูด หรือเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรกันประมาณนี้เขาจะรับรู้ถึงพลังงานที่น่ารักของคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่สายแข็งโป๊กอย่างเดียวเนาะนะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณเนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็ดูลึกลับนะคะ เป็นคนที่เวลาทำอะไรต้องทำให้ได้ เป็นคนที่ต้องมุ่งมานะ เป็นคนที่ต้องรู้ จากจุดของตัวเองนะคะ ว่าคุณอยู่ในจุดไหน คุณพยายามทำอะไรอยู่ และคุณพยายามที่ผลักดันตัวเองไปให้ถึงจุดความสำเร็จ คุณก็จะทำมุ่งมั่นไปตรงจุดนั้นนะคะ เพราะคุณมีจุดของคุณ จุดยืนของคุณนะคะ มีความหวังของคุณนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มี2อารมณ์2 character 2บุคลิกของคุณก็คือเป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่ เก็บตัว เป็นคนที่รักในพื้นที่ เป็นคนที่หวงในขอบเขตพื้นที่ของคุณ แต่ในบางอารมณ์ของคุณ คุณก็เป็น สายแบบสายยังไงที่พี่นุ้ยบอกไปอ่ะ เป็นคนที่ร่าเริงมีเสน่ห์เนี่ยคุณมี2 character ของคุณอ่ะนะคะเนาะ ไม่ใช่จะดุ ไม่ใช่จะอันนั้นอย่างเดียวนะ คุณมี2อารมณ์นะ พี่นุ้ยต้องบอกว่ามี2อารมณ์นะคะ มี2อารมณ์ตรงเนี้ย มีอารมณ์ทั้งแบบอยู่ในโลกส่วนตัวนะ ในบางเวลาของคุณนะคะ หวงในพื้นที่ หวงในขอบเขตของคุณ แต่ในบางอารมณ์ คุณก็อยู่ได้กับเพื่อนที่สนิทกัน เพื่อนที่ไว้ใจ เพื่อนที่คลุกคลีกันอะไรประมาณนี้ คุณก็จะมีโมเมนต์ของคุณในความ เป็นคนตลก เป็นคนติ๊งต้อง เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนมีเสน่ห์คุยแล้วด้วยคุยด้วยแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้ เป็นโมเมนต์ของคุณแบบสายแบบ สาวห้าวอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่เวลาที่คุณจะเก็บตัวคุณก็เก็บเงียบเหมือนกันนะ มันเป็นสองอารมณ์อะเนาะเป็นคนที่ลึกลับอะเนี่ยเห็นไหมเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งความกล้าหาญถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายดุดันเป็นคนที่กล้าหาญนะคะเป็นตัวของตัวเองสูงถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงสายห้าวสายห้าวอะไรประมาณนี้เป็นห้าวๆไม่ใช่ว่ากุลสตรีนะแต่คุณเป็นสายห้าวนะคะเป็นดุดุออกแนวห้าวอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ดูแบบลึกลับเพราะคุณมีหลายอารมณ์อ่ะคุณเป็นคนที่เข้าไม่ถึง นอกจากคนที่เขาคุกคีหรือว่าคนที่สนิทกับคุณจริงๆถึงจะรู้อารมณ์ของคุณถึงจะรู้บุคลิกของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรแต่ถ้าคนที่ว่าแบบผิวเผินแบบเจอคุณแบบคุยกับคุณไม่ได้สนิทอะไรกับคุณเนี่ยเขาจะดูพลังงานคุณเป็นคนน่ากลัวเป็นคนลึกลับเป็นคนที่มีหลายอารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะไม่ค่อยกล้าคุยไม่ค่อยกล้าขอความช่วยเหลือกับคุณสักเท่าไหร่เพราะเขาหวั่นเกรงพลังงานของคุณเนาะนะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะคุณเป็นคนที่มีคนรู้จักมากนะแต่เวลาที่คุณ มีอารมณ์บางช่วงบางเวลาที่คุณ ต้องการที่จะอยู่คนเดียวนะคะคุณก็มีอารมณ์นั้นเยอะเหมือนกันนะเวลาที่คุณจะอยู่คนเดียวคุณก็ไม่เปิดรับใครเลยนะอะไรประมาณนี้เนาะคุณก็จะไม่เปิดรับใครเลยคุณก็จะมีโลกส่วนตัวของตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ตอบรับใครเลยไม่ต้อนรับใครเลยไม่พูดไม่คุยกับใครเลยมันมีนะอารมณ์อย่างเงี้ยของคุณมีนะเวลาที่คุณทุกข์อะเวลาที่คุณทุกข์มากๆหรือคุณอะไรมากๆคุณต้องการที่จะอยู่คนเดียว คุณไม่ต้องการที่จะเอาความทุกข์ของคุณไปบอกแม้กระทั่งเพื่อนสนิทคุณก็จะไม่พูดนะเหมือนกับเวลาที่คุณมีความทุกข์อะคุณจะเก็บความทุกข์ตรงนั้นไว้แก้ไขด้วยตัวเองแล้วคุณก็แก้ไขได้ด้วยนะเพราะคุณเป็นคนเก่งอะเพราะคุณเป็นควีนดาบอะควีนดาบเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเป็นคนเก่งอยู่แล้วเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วแต่ต้องการโลกส่วนตัวสูงเวลาที่คุณเครียดหรือคุณต้องการแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจะไม่อยู่กับกลุ่มเพื่อนเยอะๆคุณจะใช้เวลาส่วนตัวนะคะคุณจะใช้เวลาส่วนตัวซะมากกว่าจะใช้ อยู่กับตัวเองอยู่กับคนเดียวซะมากกว่านะคะนั่นคือการแก้ปัญหาของคุณการแก้ไขปัญหาของคุณนะคะเวลาที่คุณได้อยู่คนเดียวอ่ะมันเหมือนการชาร์จพลังงานให้กับตัวเองเหมือนคุณกำลังชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะแล้วคุณก็จะได้เต็มเปี่ยมด้วยพลังงานตรงนั้นแล้วคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะแต่ถ้าคุณอยู่กับเพื่อนหมู่เพื่อนเยอะๆรู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยมีพลังงานตรงนั้น ในการแก้ปัญหาคุณจะต้องอยู่แบบคนเดียวอยู่ในโลกส่วนตัวอะไรประมาณนี้นั่นแหละคือการแก้ปัญหาของคุณนะเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณ จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อการแก้ปัญหาของคุณเองเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณดูลึกลับยังไง คุณเป็นคนที่ เวลาช่วง กลางคืน เวลาช่วงกลางคืนรู้สึกว่าพลังงานของคุณเนี่ยชอบเก็บตัวชอบอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะชอบใช้เวลาส่วนตัวในช่วงกลางคืนคุณจะมีโลกส่วนตัวสูงมากเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะมีลางสังหรณ์มี จุดสัมผัสของคุณอ่ะคุณจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยเวลาที่คุณนอนคุณฝันคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมักจะสื่อถึงสิ่งต่างๆนะคะแบบจับต้องไม่ได้แต่คุณรับรู้พลังงานได้ไม่ว่าจะเป็นตอนหลับหรือตอนตื่นหรือตอนที่อยู่คนเดียวคุณมักจะได้ รับเซนส์จากตรงนั้นนะคะโดยพลังงานตรงนี้เราจะจับต้องไม่ได้และเราก็มองไม่เห็นแต่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วย ความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ในตัวคุณอ่ะเพราะคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีจุดสัมผัสของคุณมีสื่อสัมผัสนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูอีกนะเนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนที่นะคะบุกเบิกนะคะบุกเบิกต้องบอกว่าบุกเบิกแล้วก็ต้องเจอกับอะไรพลังงานเยอะแยะมากมายแล้วคุณเป็นคนที่เป็นคนใจร้อนนะเป็นคนที่ใจร้อนนะถ้าใครมา แบบ ไม่ได้นัดหมายกับคุณหรือ จู่โจมเข้ามาโดยที่ไม่ได้นัดหมายกับคุณหรือ บางครั้งเนี่ยคุณอยู่จุดของคุณแบบเงียบๆแต่มีพลังงานบางพลังงานเนี่ยเข้ามาหาคุณโดยที่ไม่ได้นัดหมายเนี่ยคุณจะปี๊ดเลยนะแต่คุณก็ไม่ได้ปี๊ดต่อหน้าเขานะคุณจะปี๊ดในใจของคุณน่ะนะคะเหมือนออกมาทางสีหน้าท่าทางของคุณว่าคุณไม่พอใจแล้วนะ คุณเกิดการไม่พอใจแล้วนะคุณโกรธแล้วนะคุณไม่ไปต่อแล้วนะคุณไม่ ยินดียินร้ายกับคนคนนี้แล้วนะแต่คุณไม่ได้ออกมา ไม่ได้พูดออกมากับเขานะคะไม่ได้แสดงคำพูดออกมาต่อหน้าเขานะแต่คุณจะเป็นคนที่เก็บไว้ในใจคุณจะเกลียดพลังงานพวกนี้ที่เข้ามาเบียดเบียนคุณหรือมาทำให้คุณเสียสมาธิหรือ เสียเวลาการเป็นส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณจะเกลียดมากเลยและคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วยนะคุณจะรู้ด้วยว่ากำลังจะมีพลังงานอะไรที่เข้ามาหาคุณกำลังจะมี สิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามารบกวนความเป็นส่วนตัวของคุณคุณจะรู้ด้วยนะเพราะคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์อย่างที่พี่หนุ่ยบอกไปเลยคุณเป็นคนที่ดูลึกลับอะนะคะเนาะดูลึกลับมากนี่เห็นไหม คุณมีลึกลับคุณ มีเกณฑ์ที่แบบว่าควบคุมพลังงานได้นะคุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ควบคุมพลังงานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านขาวด้านดำคุณเป็นคนที่ควบคุม คุณเป็นคนที่บังคับนะคะบังคับ บางสิ่งบางอย่างคุณอยู่จุดกลางคุณจะไม่โอนเอียงไปทางไหนทางหนึ่งพลังงานด้านดำคุณก็มีนะเห็นไหมเพราะว่าสฟิงค์อะสฟิงค์สีดำกับสฟิงค์สีขาวมันเป็นพลังงานขาวกับพลังงานดำมันเป็นทั้งหยินทั้งหยางในตัวของคุณคุณเป็นคนที่คุมเกม คุณเป็นคนที่คุมเกมคุณเป็นคนที่ดูลึกลับคุณเป็นคนที่จับต้องตัวยากหาตัวยากจับจุดยากเข้าถึงยากเป็นคนลึกลับเป็นคนที่มีสองห้วงอารมณ์พี่หมอต้องบอกว่าสองห้วงอารมณ์นะสอง character แบบที่พี่หมอพูดไป ห้วงอารมณ์ของคุณเนี่ย เป็นพลังงานสายดำพลังงานดำหรือพลังงานมืดของคุณน่ะด้านลึกลับของคุณก็มีด้านขาวของคุณก็มีเนี่ยนะคะแต่คุณสามารถที่ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะคุณคุมเกมได้คุณเก่งมากและคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์แบบที่พี่หมอพูดไปเลยด้านดำของคุณน่ากลัวมากพลังงานของคุณดุดันพลังงานของคุณที่ไม่ชอบคนที่เข้ามาเอาเปรียบหรือพลังงานของคุณเนี่ยด้านลึกลับของคุณเนี่ยไม่ชอบคนที่ผีผลามเข้ามาหาคุณโดยที่ไม่ได้นัดหมายหรือมาบุกรุกในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แต่ถ้าพลังงานขาวของคุณนะคะ คุณก็เป็น โมเมนต์ที่มีการน่ารักการตอบรับผู้คนแต่มันต้องดูตามช่วงเวลาของคุณนะคะมันอยู่กับช่วงเวลาของคุณด้วยนะไม่ใช่จะเป็นได้ทั้งสองด้านแบบ เวลาไหนก็ได้ไม่ใช่นะมันอยู่ที่การคุมเกมของคุณมันอยู่ที่ คุณต้องการที่จะ มีพลังงานโมเมนต์หวานๆไหมหรือคุณไม่ต้องการจุดนั้นคุณก็จะไม่เป็นคุณก็จะเป็นด้านลึกลับของคุณนะคะแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นโมเมนต์ด้านแบบ ด้านแบบสายสนุกสนานอะไรคุณก็เป็นได้แต่มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณจะเป็นไหมเพราะว่าคุณอยู่ที่คุมเกมคุณเนี่ยไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเป็นเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคุณเป็นสองห้วงอารมณ์อะนะคะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมโอ้ทำไมพี่หมอจับได้แต่ควีนดาบคิงดาบนะคะ คุณเป็นสายดุสายดุดันเป็นคนที่ หน้าดุเป็นคนที่ไม่พูดไม่คุยถ้าไม่น่าดุเนาะก็เป็นคนที่พลังงานน่ากลัวน่าเกรงขามเป็นคนที่ผู้คนเข้าไม่ถึงจริงๆอ่ะนะคะเป็นคนที่ดูลึกลับเป็นคนที่เดาทางไม่ออกจริงๆแต่คุณน่ะ ดูคนออกอยู่แล้วแหละเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมี sixth sense มีลางสังหรณ์เป็นคนที่ เก่งในทุกๆด้านเนี่ยเห็นไหมนะคะคุณมาระมัดระวังตัวเองมากอ่ะไม่รู้แหละว่าคุณเจออะไรมาก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้นะพี่หมอไม่รู้นะแต่คุณมีความแข็งขึ้นมากเลยอ่ะมีความระมัดระวังตัวเองมากอ่ะนะคะอาจจะเจอการล้มเหลวอาจจะเจอการถูกหักหลังหรือ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณล้มละลายหรือทำให้คุณต้องไม่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้นะคะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแล้วคุณก็สามารถแข็งได้สตรองได้เป็นคนที่คุมเกมได้ในตอนนี้แล้วนะคะคุณเลยไม่ค่อยเปิดรับใครง่ายๆนะคะเนาะเพราะคุณต้องมีสองอารมณ์อะอารมณ์หนึ่งคุณต้องเป็นอารมณ์ที่ลึกลับอารมณ์ที่อยู่คนเดียวพลังงานที่มันแบบ ลึกลับในตัวคุณอะผู้คนเขาจะเดาทางไม่ออกนะคะเนาะเขาจะ ดูคุณอะเดี๋ยววันนี้อารมณ์หนึ่งพรุ่งนี้อารมณ์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะเนี่ยคนรอบข้างของคุณอะนะคะเนาะเดี๋ยวพี่หมอขอดูอีก นะคะ ใครก็แล้วแต่ถ้าเข้าไปทำแบบให้คุณแบบ ทำให้คุณแบบโผงผางเข้าไปหาคุณไม่ดูวี่ดูแววไม่ดูเวลาไม่ดูอะไรเลยเนี่ยอุ้ยพลังงานของคุณตอบโต้ออกมา มันในใจของคุณอะมันน่ากลัวมากแต่คุณไม่หักหน้าแต่คุณไม่หักหน้านะคุณไม่หักหน้าแต่เขารับรู้ได้นะคนคนนั้นเขารับรู้ได้นะว่าคุณไม่พอใจแล้วอะ คนที่มาหาคุณอะโดยที่ไม่ได้นัดหมายหรือผีผามเข้าไปหาคุณโดยไม่ดูเวลาอะไรประมาณเนี้ยเขารับรู้ได้นะเขารับรู้ว่าคุณไม่พอใจแล้วมันน่ากลัวมาก <laughs> มันน่ากลัวมากนะคะพลังลึกลับในตัวคุณมันน่ากลัวจริงๆนะทำให้ผู้คนที่เข้าไปหาคุณเนี่ย เขาดูเกรงเขาดูหวั่นๆนะพี่หมอดูนะคะเนาะ บางวันคุณก็ดูแบบโอ้ยสดใสอารมณ์ดีสายห้าวอะไรประมาณเนี้ยแต่บางวันคุณก็ดูแบบลึกลับไม่ค่อยคุยกับใครไม่ค่อยสนทนากับใครแต่ถ้าทำงานก็ทำเลยอะไรประมาณนี้นะไม่ชอบพูดเยอะทำเลยลงมือเลยแล้วก็เป็นคนไม่เอาเปรียบใครด้วยเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ถ้าเป็นบางคนนะเป็นคนที่ ไม่พูดเยอะทำเลยดีกว่าลงมือเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ นะผลงานอะไรประมาณนี้ออกมาดีมากคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเห็นไหมเนี่ยพลังงาน10ดาบหูยน่ากลัวจริงๆพลังงานลึกลับของคุณน่ะ ต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยมีเซนส์มีลางสังหรณ์สื่อถึงโลกวิญญาณได้นะคุณอาจมี sixth sense จริงๆอ่ะนะ10ดาบขึ้นมาเนี่ย นะคะ10ดาบขึ้นมาคุณเองก็เลี้ยงยากนะคุณเองก็เลี้ยงยากนะต้องดูด้วยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดวงแข็งนะถ้าคุณรอดมาได้ทุกวันนี้แสดงว่าคุณนี่ เป็นคนที่แบบโอ้โหดวงแข็งมากๆอ่ะคุณต้องเจออะไรมาเยอะอ่ะอาจเกือบเป็นเกือบตายอ่ะชีวิตของคุณอ่ะนะคะ อาจจะมีโรคประจำตัวตั้งแต่เด็กหรือตอนเด็กๆเลี้ยงยากหรืออยู่ใกล้วัดติดวัดหรือไม่งั้นก็ต้องเป็นคนที่ เจอกับเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตมาไม่รู้แหละพี่หมอไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะหน้าที่การงานกันอะไรก็แล้วแต่หรือสุขภาพหรือตัวคุณเลี้ยงยากหรือต้องอยู่กับวัดหรือต้อง อยู่กับคนแก่คนเฒ่าหรือต้องอยู่กับ สิ่งต่างที่มันไม่ดูไม่ค่อยแบบ คือคุณรอดเป็นรอดตายมาได้อะคุณเป็นคนที่ดวงแข็งอะพูดง่ายๆคุณดวงแข็งเนี่ยคุณเจอมาเยอะ10ดาบเนี่ยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะนะคะคุณเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆนะคะเนี่ย ไม่แปลกใจเลยพี่หมอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงลึกลับทำไมคุณถึงดูเงียบทำไมคุณถึงไม่ไว้ใจใครนอกจากตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะจะดูเหมือนคนที่คุณจะดูเหมือนคนที่บางวันคุณจะดูเหมือนคนที่ร่าเริงสายห้าวสนุกสนาน แต่พอลึกๆเข้าไปแล้วเวลาคนที่ได้คุยกับคุณแล้วเหมือนยังไงเขาก็เข้าไม่ถึงคุณอยู่ดีอ่ะ คุณมีอะไรที่ปิดหลายชั้นเลยนะ <laughs> เป็นเกราะกำบังหลายชั้นเลยอ่ะยังไงก็เข้าไม่ถึงคุณอยู่ดีอ่ะเดาทางคุณไม่ออกเดาใจคุณไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่คุณนะดูคนออก นะคะคุณดูคนออกเลี้ยงยากเกือบเป็นเกือบตาย นะคะ บ้านใกล้วัดติดวัดหรือเปล่า หรือไม่งั้นคุณต้องมีพลังงานของ สิ่งลี้ลับ นะคะคุณเนี่ยมี sixth sense มีลางสังหรณ์สื่อกับโลกวิญญาณได้อาจจะฝันไปในสถานที่ต่างๆในสถานที่โบราณหรือคุณอาจจะอยู่ใกล้วัดใกล้เมรุใกล้อะไรที่มันเป็นสถานที่โบราณเก่านะคะตั้งแต่เกิดก็ได้เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวขออีกนะคะ โอ้โหดูดิ คุณนี่อยู่กับใครไม่ค่อยได้นะเพราะคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่คุณก็ปรับได้นะคุณปรับได้แล้วคนเนี่ยชอบมาลองของจังดูแล้วเหมือนชอบมาลองของกับคุณอะ เหมือนกับว่าเขารู้ว่าคุณเข้าถึงยากแต่ก็อยากเข้ามาหาคุณอยากเข้ามาลองนะทุกคนต้องจำไว้นะคนที่เข้ามาเนี่ยอยากเข้ามาลองพลังงานของคุณอยากมาดูว่าคุณลึกลับจริงไหมทำไมคุณเข้าถึงยากคุณเป็นแบบไหนต้องการอยากรู้เรื่องราวของคุณจังเลยอ่ะเนี่ยนะคะแต่คุณก็ไม่เปิดกั้นคุณก็ไม่เปิดรับนะคุณก็ปิดกั้นนะคะคุณปิดกั้นพลังงานพวกนี้เพราะคุณเหมือนไม่รู้หรอกว่าพี่หมอก็บอกแล้วว่าพี่หมอไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างคุณไม่เปิดรับใครง่ายๆนะคะแต่พวกนี้ก็อยากลองจังเลยไม่รู้เป็นอะไร นะคะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะเนี่ยคุณสื่อถึงโลกวิญญาณได้คุณสื่อถึงอะไรได้ช่วงเวลากลางคืนจำไว้เลยนะคุณเนี่ยเป็นเวลาที่ ชอบเก็บตัวชอบอยู่กับโลกส่วนตัวชอบใช้เวลากลางคืนท่องโลกออนไลน์หรือคุณต้องการศึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างในโซเชียลในช่วงกลางคืนมากๆนะคะเนี่ยเนาะ นะคะนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าพลังงานคุณลึกลับมากๆอาจจะนอนกลางคืนอาจจะฝันถึงไปในโลกอีกโลกนึงหรือฝันถึงคนเป็นคนตายหรือมีมิติลี้ลับคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์สามารถสื่อถึงวิญญาณได้สื่อถึงคนเป็นคนตายได้ไม่ว่าจะในด้านความฝันหรือ การรู้สึกการสัมผัสก็ได้เนาะนะคะนะอีกหนึ่งใบสุดท้ายแล้วนะเนี่ยหาเงินเก่งด้วยนะ หาเงินเก่งด้วยนะคุณน่ะนะคะเป็นคนที่เก่งอ่ะเป็นคนที่เวลาที่คุณจะมีอีกอารมณ์หนึ่งเป็นสายห้าวคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งพูดเก่ง นะคะพูดเก่งพูดดีเป็นคนสนุกสนานดูร่าเริงบาง character ของคุณแล้วก็หาเงินเก่งแต่พอมาในห้วงเวลาอีก อารมณ์หนึ่งที่มันดูลึกลับก็น่ากลัวนะคะตรงเนี้ยนะคะเนี่ยคือพลังงานที่ลึกลับในตัวของคุณอ่ะทำให้ผู้คนรอบข้างอ่ะกลัวเข้าไม่ถึงคุณแล้วก็ เป็นคนที่เดาทางคุณไม่ออกอ่ะไม่รู้ว่าคุณวันนี้อารมณ์ไหนพรุ่งนี้อารมณ์ไหนอะไรประมาณนี้แต่ก็มีคนอยากเข้ามาลองจังเลยมีคนอยากเข้ามารู้เรื่องราวชีวิตของคุณจังเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะแต่คุณก็ไม่เปิดรับนะคุณระแวงคุณเป็นคนที่ไม่ใช่ระแวงสิคุณเป็นคนที่รอบคอบในการใช้ชีวิตมากๆอย่างที่พี่นุ้ยบอกอะนะคะเนาะขอไพ่ใต้สำรับนะคะเนาะโอ้โหมีทั้งคิงเหรียญควีนเหรียญ คุณนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์แบบ ในจุดของคุณเองเลยนะไม่ใช่เสน่ห์ตามใครนะ ถึงคุณจะเป็นแบบนี้แต่คุณก็มีคนที่จะชอบเข้ามา ให้ความสัมพันธ์กับคุณนะบางอารมณ์แบบ ดูคุณเป็นคนที่สาวห้าวหนุ่มห้าวหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็มีคนอยากเข้ามาแบบให้ความสำคัญกับคุณอยากมาเป็นมิตรไมตรีกับคุณอยากมีคนเข้ามาเสนอนู่นเสนอนี่ให้กับเราอะไรประมาณนี้นะคะมีคนหลงเสน่ห์คุณด้วยนะไม่ใช่แต่มีคนเข้ามาลองพลังงานกับคุณนะมีคนอยากเข้ามาแบบมาตีสัมพันธ์กับคุณด้วยนะแต่คุณดูคุณแล้วคุณยังไม่เปิดรับอะไรง่ายๆเลยอะเนาะนะคะเหมือนว่าคุณเจออะไรมาเยอะอะนะแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อะนะเสน่ห์มากๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะเนาะ ยังไงแล้วเนาะคลิปนี้ถ้าตรงยังไงก็กดรับพลังงานที่ดีเอาไว้นะคะนะแต่ถ้าใครไม่ตรงยังไงแสดงว่าคลิปนี้ยังไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะแต่ถ้าใครตรงยังไงให้กดรับเอาไว้แสดงว่าพลังนี้เป็นพลังงานของคุณคลิปนี้เป็นของคุณนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ